ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงขึ้นคร่อมเชิงชูก่อนจะชกหมัดที่แฝงด้วยปราณสังหารปีศาจเข้าใส่ใบหน้าของมันอย่างต่อเนื่องแม้หมัดของเฉินเซี่ยงจะแฝงด้วยปราณสังหารปีศาจแต่เขากลับทำแค่ทิ้งรอยฟกช้ำดำเขียวบนใบหน้าของมันเท่านั้น เฉินเซี่ยงทำไมเจ้าไม่สังหารข้าให้ตายตายไปซะ เชิงชูโกรธแค้นอย่างที่สุด เจ้าอยากตายเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้น เฉินเซี่ยงเหยียดเหียดหามพลามลาพระมลาดที่แฝงด้วยปราณสังหารปีศาจที่รุนแรงเข้าใส่ทั่วร่างของเชิงชูอย่างโหดเหี้ยมแต่ละหมัดเข้าบททำลายกระดูกและเส้นลมปราณจนทำให้เชิงชูปรารถนาความตาย ภายในหุบเขาเสียงหมัดที่รุนแรงคลอกับเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ร่างกายของเชิงชูจะแข็งแกร่งแต่เมื่ออยู่ภายใต้หาหมัดที่ระดมใส่อย่างบ้าคลั่งของเฉินเซี่ยงย่อมไม่อาจต้านทานได้ อย่าได้ลำพองไป ถ้าข้าตายข้าก็ลากเจ้าตายไปด้วย จู่ๆเชิงชูกลับยิ้มกว้างราวกับคนเสียสติเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งของมันทำให้เฉินเซี่ยงหวาดกลัว เฉินเซี่ยงเห็นเพียงเชิงชูหมดสติไปในฉับพลันแสงสีขาวที่อัดแน่นด้วยสัมผัสศักดิ์พุ่งออกมาจากร่างของมันเข้าใส่เฉินเซี่ยงจนทำให้เขารู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมากปวดหัวราวกับมันกำลังจะระเบิดออก สละวิญญาณออกจากร่าง ดูเหมือนมันต้องการให้จิตวิญญาณของเจ้าแตกดับไปพร้อมกับมันหลงเสวียอีอุทานขึ้นด้วยความตกใจ รีบใช้ทักษะปีศาจกอลืนกินเร็วเข้า เป่ยยู่ยู่ตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงเร่งโคจรทักษะปีศาจกลืนกลืนเพื่อเปลี่ยนจิตวิญญาณของเชิงชูที่กำลังแทรกผ่านเข้าไปในจิตวิญญาณของเขาให้บริสุทธิ์จากนั้นเขาจะนำมันเข้าไปในทะเลสำนึกและผสานเข้ากับสัมผัสศักดิ์สิทธิ์มันจะช่วยให้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาเติบโตขึ้น ทันใดนั้นเองจิต จิตวิญญาณของเชิงชูพลันกรีดร้องความเจ็บปวดมันสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณของมันกำลังถูกฉีกกระชากด้วยพลังงานบางอย่างจนทำให้มันรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุดอะ มันได้ทุ่มทุกอย่างลงไปกับจิตวิญญาณของมันเพื่อสังหารเฉินเซี่ยงหากมันทำสำเร็จและรอให้สัวเจี้ยนเซวีนมาถึงตัวมันก็ปลอดภัย แต่ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้เฉินเซี่ยงกำลังใช้ทักษะปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณของมัน นึกไม่ถึงจริงๆว่ามันจะบ่มเพาะจิตวิญญาณจนบรรลุระดับนี้ดูเหมือนมันจะเป็นผู้บ่มเพาะเสินเต้าเหมือนกันเพียงแต่จิตวิญญาณของมันไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้า เป่ยยู่ยู่กล่าวเป็นไปได้ว่าในแดนสวรรค์คงมีทักษะวิญญาณบางอย่างที่ทำให้สามารถแยกจิตวิญญาณออกจากร่างได้แต่การทำเช่นนี้ก็มีความเสี่ยงมหาศาล เฉินเซี่ยงสูดหายใจเล็กน้อยพลางโคจรทักษะปีศาจกลืนกินให้ช้าลงเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามของเชิงงอชูอย่างช้าๆนี่ นี่มันทักษะปีศาจกลืนกิน เจ้าเป็นนักสู้ฝ่ายปีศาจ เชิงชูตะโกนขึ้นอย่างบ้าคลั่งแต่นั่นก็ทำให้เฉินเซี่ยงและเป่ยยู่ยู่ประหลาดใจน่าแปลกที่เชิงชูก็รู้จักทักษะปีศาจกลืนกินด้วย แล้วยังไง ทักษะแบบนี้ของข้ามีไว้จัดการกับคนอย่างเจ้าโดยเฉพาะฮ่าฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงหัวเราะลั่นเป่ยยู่ยู่เคยกล่าวไว้แล้วว่าแม้เป็นแดนสวรรค์ก็มีคนเพียงหยิบมือที่รู้จักทักษะปีศาจกลืนกินการสืบทอดทักษะวิชาเช่นนี้เข้มงวดมาก ดังนั้นคนผู้ที่สามารถใช้ทักษะปีศาจกลืนกินย่อมนับนิ้วได้ หากใช้ทักษะปีศาจกลืนกินดูดกลืนปราณของเชิงชูย่อมไม่อาจทำได้แต่หากดูดกลืนจิตวิญญาณ ย่อมไม่พอที่จะยาร่องฟันของเฉินเซี่ยงด้วยซ้ำ จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถให้กำเนิดพลังวิญญาณที่น่าเกรงขามและพลังวิญญาณยังมีความพิศวงของมันเอง มันสามารถจำแลงหรือแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่ผิดธรรมชาติ ดังนั้นจิตวิญญาณทั่วๆไปย่อมสามารถเปรียบเทียบกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ ไม่ นานจิตวิญญาณของเชิงชูก็ถูกเฉินเซี่ยงกลืนกินจนหมดสิ้นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขา หลงเสวียอีเคยกล่าวไว้ว่าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในขั้นต้นแบ่งออกเป็นช่วงวัยทารกช่วงวัยเด็กช่วงวัยรุ่นช่วงวัยแปรเปลี่ยนช่วงวัยผู้ใหญ่และช่วงวัยสมบูรณ์แบบทั้งหกช่วงนี้แบ่งย่อยเป็นสิบระดับแต่เดิมจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเฉินเซี่ยงอยู่ในช่วงวัยรุ่นระดับสิบแต่หลังจากดูดกลืนจิตวิญญาณของเชิงชูจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงก็ก้าวข้ามไปยังช่วงวัยแปรเปลี่ยนระดับ หนึ่ง จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสำนึกของเฉินเซี่ยงถูกหุ้มด้วยเกราะแสงสีขาวเมื่อคราวที่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาช่วงวัยรุ่นระดับสิบมันก็เข้าสู่สภาวะรังไหมแต่ตอนนี้จิตวิญญาณภายในรังไหมเริ่มมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงหากกระบวนการเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นมันจะเข้าสู่ช่วงวัยสมบูรณ์แบบและพลังวิญญาณในตอนนั้นจะน่าเกรงขามมากขึ้น สมแล้วที่เป็นจิตวิญญาณของนักสู้ที่ก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่แปด หลงเสวียอีอุทานขึ้นด้วยความประหลาดใจเพราะจิตวิญญาณของเชิงชูทำให้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเฉินเซี่ยยงพัฒนาไปอีกช่วง อย่าปล่อยให้ร่างกายของมันเสียเปล่าเจ้าต้องผนึกร่างกายของมันไว้อย่าให้ปราณของมันหลุดลอยออกจากร่างหากในอนาคตมีโอกาสเจ้าก้อยดูดซาบปราณจากร่างกายของมันทีหลังหรือไม่เจ้าอาจดูดกลืนปราณพวกนี้ให้หลิวเมิ่งเอ๋อก็ได้เป่ยยู่ยู่กล่าว ดูดกลืนนักสู้ในขอบเขตนิพพานที่แปดทั้งยังเป็นผู้ที่ลงมาจากแดนสวรรค์มันต้องช่วยเพิ่มพูนปราณได้มหาศาลแน่ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงเร่งนำร่างของเชิงชูคลุกโคลนก่อนจะนำร่างของมันใส่ลงหินที่ป้องกันการเน่าสลายและนำลงศพหินเก็บเข้าไปภายในแหวน ไปจากที่นี่เร็วสัวเจี้ยนเซวีนต้องกลับมาแน่ หลงเสวียอีกล่าวขึ้นอย่างร้อนใจ จริงๆแล้วเฉินเซี่ยงตั้งใจจะดูสิ่งของติดตัวของเชิงชูก่อนแต่เขาต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนเขาไม่อยากขัดแย้งกับสัวเจี้ยนเซวีนเพราะสัวเจี้ยนเซวีนเป็นถึงประมุขสำนักสังหารปีศาจเซียนเซียนและยู่หลานยังได้รับประโยชน์มากมายจากที่นั่นโดยเฉพาะดินแดนลึกล้ำมันจะช่วยให้เขาและพวกนางประหยัดเวลาไปได้มาก ตอนนี้เฉินเซี่ยงสสางเรื่องของเชิงชูเสร็จสิ้นไว้หลังจากนี้เขาจะย้อนกลับไปสำนักสังหารปีศาจเงียบๆเจ้าหมอนี่ต้องมีสถานะสูงส่งในแดนสวรรค์แน่มันมีผลึกศิลาสวรรค์ระดับสูงสุดที่เป็นของล้ำค่าหายากตั้งหลายหมื่นน่าตกใจมาก ซูเหมยเหยาอ้าปากค้างด้วยความตกใจเป่ยยู่ยู่เองก็เผยสีหน้าตกใจออกมาเช่นกัน เฉินเซี่ยงยังไม่มีเวลาเข้าไปดูสิ่งของภายในแหวนตอนนี้ ดังนั้นเขาต้องให้ซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ดูแทน เมื่อได้ยินเสียงประหลาดใจของทั้งสองสาวเฉินเซี่ยงจึงทราบทันทีว่าผลึกศิลาสวรรค์ระดับสูงสุดที่พวกนางกล่าวต้องล้ำค่ามากๆแน่ ไม่มีเม็ดยาระดับสวรรค์บ้างเหรอ เฉินเซี่ยงเร่งกล่าวถาม เดี๋ยวข้าจะลองดูอีกครั้งในนี้มีกล่องอยู่หนึ่งใบในนั้นดูเหมือนจะมีเม็ดยาแต่ข้าเปิดไม่ออกถ้าดูจากปราสมุนไพรที่แผ่ออกมาแล้วล่ะก็มันต้องเป็นเม็ดยาระดับสวรรค์แน่ ซูเหมยเหยากล่าว เม็ดยาระดับสวรรค์ เฉินเซี่ยงตกตะลึงมันเป็นเม็ดยาที่หาได้ยากมากๆในโลกมนุษย์ซูเหมยเหยาและไปอยู่ก็เคยกล่าวไว้ว่าแม้เป็นในแดนสวรรค์เม็ดยาระดับนี้ยังคงมีราคาแพงมาก แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก มียันที่เอาไว้บินอยู่บ้างมีดาบสวรรค์คุณภาพแย่ หืม มีแผนที่ด้วยสองใบซูเหมยเหยาค่อนข้างประหลาดใจนางกล่าวแผนที่ใบแรกเป็นแผนที่ของเกาะสุริยันจันทรา ส่วนอีกใบเป็นของดินแดนลี้ลับนี่ดูเหมือนจุดประสงค์หลักที่เชิ่งชูลงมาคือดินแดนลี้ลับแห่งนี้แหละ ยามนี้เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นนกเขาต้องออกห่างจากหุบเขาเมื่อครู่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เขารู้ว่าในอุปกรณ์เก็บของของเชิ่งชูต้องมีของดีอยู่มากมาย เขาหวังอยากจะหยุดบินและดูของเลยซะเดี๋ยวนี้ ดาบสวรรค์นั่นก็ของดี แต่มันไร้ประโยชน์กับข้าที่เฉินเซี่ยงกล่าวเพราะเขามีดาบมังกรสังหารปีศาจที่เป็นถึงอาวุธเทพแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ